สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด ในคราวที่แล้วมานาพูดจบลงไปแล้วนะคะ ถึงวิธีการวินิจฉัยโรค NPD และสาเหตุที่ทำไมการวินิจฉัยโรค NPD ถึงเป็นไปได้ยากนะคะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดตรงนี้เนี่ยมาจากทางฝั่งประเทศอเมริกานะคะ วันนี้มานาก็เลยอยากจะมาพูดลงรายละเอียดว่า แล้วการวินิจฉัยรวมไปถึงการรับมือกับคนที่ป่วยเป็นโรค NPD รวมไปถึงคนที่ได้รับผลกระทบจากคนที่ป่วยเป็นโรค NPD อีกทีเนี่ยสถานการณ์ตรงนี้ทั้งหมดในประเทศไทยเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ก่อนที่มานาจะไปพูดถึงเรื่องเหล่านี้นะคะ มานาอยากจะขอออกตัวนิดนึงว่า เรื่องที่มานากำลังจะพูดถึงต่อจากนี้มาจากความเข้าใจแล้วก็มาจากประสบการณ์ส่วนตัวของมานาเองนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมด หรือว่าประสบการณ์อาจจะไม่ตรงกับประสบการณ์ของคนอื่นนะคะ ท่านถ้าเกิดว่ามีผู้เชี่ยวชาญท่านไหนนะอยากจะมาแชร์หรือมาแก้ไขข้อมูลของมานาหรือว่าคนที่ประสบมาไม่ตรงกันอย่างเงี้ยอยากจะมาเล่าให้มานาฟัง อันนี้มานาก็ยินดีรับฟังนะคะ สิ่งแรกที่มานาอยากจะพูดถึงก็คือการวินิจฉัยโรค NPD ค่ะ คือมานาเข้าใจว่าจิตแพทย์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านปัญหาทางจิตในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จักโรค NPD ค่ะ อันนี้มานาพูดมาจากประสบการณ์ตัวเองเมื่อประมาณสัก 4 ปีที่แล้วนะคะ คือตอนที่มานาเริ่มที่จะรู้ถึงคำว่าโรค NPD นะ แล้วก็เริ่มสงสัยว่าหรือว่าแม่ของมานาเนี่ยจะเป็นโรค NPD แม่มานาก็เลยอยากจะให้แม่ได้รับการวินิจฉัยอย่างเป็นทางการนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเป็นโรค NPD จริงไหม หรือว่าเป็นโรคอื่นนะคะ เราจะได้ทำการ บำบัดรักษาได้อย่างถูกต้องหรือมีการรับมือที่ดีขึ้นนะคะ แล้วปรากฏว่าจิตแพทย์ที่ทำการตรวจแม่เนี่ยไม่รู้จักโรคนี้ค่ะ ตอนนั้นเป็นมานาเองนะที่ต้องแปลข้อมูลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย แล้วก็อีเมลส่งไปให้จิตแพทย์อ่านนะคะ แล้ว ปรากฏว่าพอหมอวินิจฉัยแม่เสร็จเนี่ยเขาก็สรุปไม่ได้ค่ะว่าแม่เป็นโรค NPD หรือไม่ เพราะเขาบอกว่าตัวหมอเองเนี่ยไม่ได้มีความรู้หรือว่าไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในด้านของโรค NPD มากพอที่จะตัดสินได้ว่าแม่เนี่ยเป็นโรค NPD จริงหรือไม่จริงนะคะ แต่ว่าหมอเนี่ยก็ทำได้แค่ยืนยันว่าแม่มีพฤติกรรมเอาแต่ใจตัวเองจริงนะ มีพฤติกรรมชอบบังคับบีบบังคับคนอื่น แล้วก็มีอารมณ์ก้าวร้าวรุนแรง ซึ่งหมอบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่หมอเห็นได้จากการที่มีการพูดคุยสอบถามจากแม่เป็นเวลา1ชั่วโมงนะคะ ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดของพฤติกรรมมากขึ้น หรืออยากจะมั่นใจมากกว่านี้ว่าแม่เป็นโรค NPD จริงไหมเนี่ยหมอบอกว่าจะต้องพาแม่มาให้หมอตรวจซ้ำๆอย่างเงี้ยนะเป็นระยะเวลาหนึ่งเลย ซึ่งตรงนี้มานารู้เลยว่าเป็นไปไม่ได้นะ เพราะว่าแม่เนี่ยไม่มีวันยอมไปตรวจอีกแน่ๆนะคะ เพราะว่าแม่เขาคิดว่าเขาไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติหรือบกพร่องนะ ก็เหมือนที่เราท่านๆน่ะถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ป่วยอะไร เรามีสุขภาพที่แข็งแรง เราก็ไม่รู้จะไปหาหมอทำไมจริงไหมคะ หลังจากนั้นมานาก็ได้ถามเพื่อนที่รู้จักนะ แล้วก็เพื่อนเนี่ยมีเพื่อนอีกทีนึงเป็นจิตแพทย์ประมาณ 2-3 คน ก็ฝากถามว่าเคยได้ยินเรื่องโรค NPD ไหมรู้จักไหมประมาณนี้เขาก็บอกว่าไม่รู้จักกันค่ะ เพราะฉะนั้นจากประสบการณ์ส่วนตัวของมานาในเรื่องของการวินิจฉัยโรค NPD ที่มาจาก 4 ปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ คือมานาเลยเข้าใจว่าการวินิจฉัยโรค NPD ที่ไทยเนี่ยเป็นไปได้ยากเพราะว่าโรคนี้ไม่ได้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายนะคะแต่ว่าล่าสุดมานาได้ยินมาว่าวงการทางด้านปัญหาสุขภาพจิตที่ประเทศไทยตอนนี้ก็มีการเปิดกว้างมากขึ้นนะคะ มีข้อมูลมากขึ้น มานาก็เข้าใจว่าอาจจะทำให้จิตแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้หลายคนอาจจะมีการรู้จักโรคนี้มากขึ้นแล้วก็ได้นะคะ อันนี้มานาไม่แน่ใจนะ เรื่องที่2ที่อยากจะพูดถึงก็คือว่าเท่าที่มานารู้มาเนี่ยจิตแพทย์มักจะให้ยาไปกินค่ะ มากกว่าที่จะทำการบำบัดด้วยการพูดคุยนะ อันนี้มานาหมายถึงคนที่ ได้รับผลกระทบจากการที่มีนาร์ซิสซิสต์ในชีวิตของเขานะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ด้วยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ จนทำให้เกิดความเครียดเลยเนี่ยประมาณนี้จนทำให้เกิดเป็นโรคซึมเศร้าได้ เท่าที่มานารู้มาเนี่ยคือหมอมักจะให้ยาแก้โรคซึมเศร้าไปกิน ซึ่งตามความคิดเห็นของมานานะคะ อย่างที่บอกนะอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดนะ มานาเชื่อว่าการที่คนที่เป็นโรคซึมเศร้า ถ้าเขาเป็นด้วยตัวเองอะอย่างเช่น มีสารเคมีไม่สมดุลในสมองเองอย่างเงี้ย การกินยาเนี่ยเป็นทางออกที่ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดว่าคนนี้เป็นโรคซึมเศร้าเพราะพฤติกรรมหรือการกระทำหรือการทารุณที่มาจากนาร์ซิสซิสต์ที่เขามีความสัมพันธ์ด้วยเนี่ย การกินยาอาจจะช่วยบรรเทาอาการซึมเศร้าเขา แต่ว่ามันไม่ใช่การแก้ไขปัญหาที่ถูกจุดค่ะ เพราะว่า ต่อให้กินยาแล้วรู้สึกดีขึ้น แต่ว่าต้นเหตุก็คือพฤติกรรมของนาร์ซิสซิสต์ที่เขาเจออยู่เนี่ย มันก็ยังอยู่และมันก็ยังเข้ามาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันไม่มีวันหายขาดค่ะ เหมือนที่มานาเคยเล่าเรื่องของสตูนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่เคยฟังนะ เดี๋ยวมานาจะลิงก์เอาไว้ในตอนท้ายของคลิปวันนี้นะคะ สตูเนี่ยเขาบอกว่า เขาเคย คอยลองสังเกตตัวเองว่าเวลาเขาเป็นซึมเศร้าเนี่ยอาการมักจะกำเริบหลังจากที่ ต้องกลับไปบ้านนะ ไปมีเวลาเทศกาลเลี้ยงฉลองหรืออะไรอย่างเงี้ยกับครอบครัวเป็นช่วงหนึ่งนะ ก็สมมติว่ามีงานวันเกิดวันคริสต์มาสอะไรเงี้ยเขาก็ต้องไปด้วย 2-3 วันใช่ไหมพอกลับมาเขาก็จะมีอาการโรคซึมเศร้ากำเริบ เพราะฉะนั้นการที่จะมาคอยกินยาแก้ตรงนี้มันเหมือนมันแก้ไม่ถูกจุดนะ มานาเข้าใจว่า talk therapy หรือที่บอกว่าเป็นการบำบัดด้วยการพูดคุยอันนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่านะคะสำหรับคนที่เป็นซึมเศร้าเพราะว่าถูก การทารุณกรรมจากนาร์ซิสซิสต์ตรงนี้นะ ซึ่ง เพราะว่าโรค NPD ไม่ได้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางอย่างที่บอกว่าในข้อแรกนะคะ เลยทำให้ข้อแรกหนึ่งเลยคนที่ป่วยเป็นโรค NPD เนี่ยไม่ได้รับการวินิจฉัยอย่างถูกต้องนะสองคนที่ได้รับผลกระทบจากนาร์ซิสซิสต์เนี่ยก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าเพราะพฤติกรรมของนาร์ซิสซิสต์เลยทำให้อย่างที่บอกนะแก้ปัญหาไม่ถูกจุดนะคะ ปัญหาข้อที่3นะที่มาอยากจะพูดถึงก็คือข้อมูลของโรค NPD เนี่ยส่วนใหญ่ที่เจอนะคะเป็นภาษาอังกฤษ เท่าที่มานาเห็นมาข้อมูลของโรค NPD เนี่ยในภาษาไทยมีน้อยมากนะ ถ้าเป็นบทความในเว็บไซต์ต่างๆใช่ไหมคะ ก็จะเป็นแค่การเขียนบทความสั้นๆนะอธิบายคร่าวๆว่าโรคนี้คือโรคหลงตัวเอง ซึ่งในตอนต้นของการทำช่อง Mind Meds ที่มานาทำเนี่ยนะ มานาเคยพูดไว้ว่าการที่จะแปลชื่อโรคนะว่า Narcissistic Personality Disorder หรือที่เรียกโดยย่อว่าโรค NPD เนี่ย ถ้าจะแปลว่าเป็นโรคหลงตัวเอง ก็ไม่ผิด แต่ก็ไม่ถูกซะทีเดียว เพราะว่าการหลงตัวเองเนี่ยเป็นแค่หนึ่งในอาการของคนที่เป็นโรค NPD เท่านั้นค่ะ ยังมีอาการมีการแสดงออกทางพฤติกรรมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะ นอกเหนือจากการมีพฤติกรรมหลงตัวเองนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าอธิบายได้ไม่ครอบคลุม แล้วก็ลงรายละเอียดได้ไม่เยอะมากนะคะ ถ้าเป็นเรื่องบทความนอกเหนือจากบทความแล้วเนี่ย มานาก็เคยพยายามหาข้อมูลจาก แหล่งอื่นนะอย่างเช่น หนังสือหรือว่างานตีพิมพ์อะไรประมาณนี้นะที่เกี่ยวกับโรค NPD เนี่ยก็หาไม่เจอค่ะ และถ้าเป็นทางวิดีโอคลิปใน YouTube อะไรประมาณนี้นะ ก็หาเจอบ้างนะคะ แต่ว่า ก็จะเป็นการพูดแค่คลิปสั้นๆ แล้วก็พูดแค่คร่าวๆอะไรเงี้ย คือไม่ได้มีการลง เฉพาะเจาะจงลงรายละเอียดว่าคนที่เป็นเนี่ยมีอาการยังไงนะ ทำไมถึงมีสาเหตุถึงเป็นแบบนี้ แล้วคนที่เป็นแล้วจะดีขึ้นยังไง หรือว่าคนที่ต้องเจอกับคนที่เป็นโรคนี้จะต้องรับมือยังไง คือไม่ได้มีการพูดถึงลงรายละเอียดมากพอนะคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เลยทำให้มานาตัดสินใจเขียนหนังสือนะ หนังสือเนี้ยคือมีเอาไว้เพื่อที่ว่าถ้าใครอยากจะมาอ่านหาข้อมูลแบบลึกๆเยอะๆเนี่ยก็มีให้อ่าน หนังสือเนี้ยมีชื่อว่า นาร์ซิสซิสต์ บุคคลที่โลกต้องหมุนรอบ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องคลิปเนี่ยมานาก็เลยตัดสินใจว่าทำคลิปดีกว่า เพราะว่าไม่ใช่ว่าคนทุกคนจะชอบอ่านหนังสือ หรือว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีเวลาอ่านหนังสือใช่ไหมคะ บางคนชอบฟังมากกว่านะ มานาก็เลยมาทำคลิป แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยลอง Google Search นะ หรือว่า YouTube Search คำว่า NPD หรือว่า Narcissist เป็นภาษาอังกฤษนะคะ โอ้โห ข้อมูลนี่เพียบ เยอะไปหมดจนไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลยนะ คือมันเยอะจริงๆ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยอย่างที่บอกเนี่ย คือหาอ่านยากนะคะ หาฟังยากประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้มานาก็มีความหวังนะว่า อยากให้มีคนไทยอีกหลายๆคนออกมาพูดหรือว่ามาเขียนหนังสือเขียนบทความอะไรก็ได้เกี่ยวกับเรื่องโรคนี้เพื่อที่จะได้มีการเผยแพร่ข้อมูลให้กว้างขวางมากขึ้นนะคะ ปัญหาข้อที่ 4 ก็คือการพูดถึง narcissist โดยเฉพาะ narcissist ที่อยู่ในฐานะของพ่อแม่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ sensitive นะ เป็นเรื่องที่หลายๆคนไม่กล้าพูดถึง เพราะว่าขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมไทยเนี่ยพูดถึงพ่อแม่ว่าพ่อแม่เป็นคนที่ประเสริฐ เป็นพระในบ้าน เป็นพ่อแม่รักลูกทุกคนอะไรประมาณนี้นะ แล้วพอเวลาที่มีพ่อแม่บางคนนะ เน้นว่าบางคนไม่ตรงตามกรอบของพ่อแม่ที่สังคมบัญญัติเอาไว้เนี่ย คนที่เป็นลูกอ่ะ ก็พูดกับใครไม่ได้ เพราะว่า พอพูดความจริงออกไปใช่ไหมว่าพ่อแม่ตัวเองไม่ได้เป็นอย่างที่ใครๆเข้าใจ มันฟังดูเหมือนว่าเป็นการตำหนิพ่อแม่ตัวเองหรือพูดวิพากษ์วิจารณ์พ่อแม่ตัวเองพูดถึงพ่อแม่ในทางที่ไม่ดีนะสังคมก็เหมือนประมาณว่ารับไม่ได้อะไรประมาณนี้คนที่เป็นลูกนะแล้วมาพูดความจริงอย่างเงี้ยก็จะถูกต่อว่าว่าเป็นคนเลวหรือเป็นลูกอกตัญญูหรือเป็นลูกเนรคุณอะไรก็ว่าไปนะคะ ซึ่ง มานามองว่าตรงนี้แหละเลยทำให้ลูกหลายๆคนนะที่มีพ่อแม่เป็นนาร์ซิสซิสต์เนี่ยต้องทนทุกข์อยู่กับการ ถูกบีบบังคับโดยพ่อแม่ของตัวเองหรือถูกทรมานถูกทารุณนะโดยพ่อแม่ของตัวเอง แล้วยังต้องมาเจอความรู้สึกที่ถูกสังคมกดดันอีกนะว่าพูดก็ไม่ได้ระบายกับใครก็ไม่ได้ปรึกษาใครก็ไม่ได้ประมาณนี้ต้องทนทุกข์อยู่คนเดียวนะต้องเก็บปัญหาอยู่คนเดียว จนบางคนเนี่ยเกิดความเครียดสะสมมากๆจนไปเกิดเป็นโรคซึมเศร้าอย่างที่มานาพูดถึงในตอนต้นนะคะแล้วบางคนนี่อาจจะถึงขั้นมีความคิดอยากฆ่าตัวตายเลยก็มีนะ ปัญหาข้อที่5ก็คือในประเทศไทยเนี่ยเท่าที่มานารู้นะคะไม่มีกลุ่ม support เพราะว่าโรค NPD ไม่ได้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางอย่างที่บอกไปแล้วนะ แล้วเพราะว่าการพูดถึงพ่อแม่ในทางที่ไม่ดีเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ประมาณนี้นะเลยทำให้ไม่มีการรวมตัวเป็นกลุ่มกันนะแล้วก็ให้ support กับคนที่กำลังประสบปัญหาหรือว่า มี narcissist อยู่ในชีวิตที่ต้องรับมือนะได้มาพูดมาปรึกษามาขอระบายอะไรประมาณนี้ ไม่มีกลุ่มคนที่จะคอยให้ความเข้าใจให้คำปรึกษาหรือว่าคอยพูดให้กำลังใจนะคะประมาณนี้คือถ้าเป็นที่เมืองนอกนะพูดเลยว่ากลุ่ม support แบบนี้มีเยอะมากแล้วก็ไม่ต้องไปไหนไกลด้วยเอาแค่ใน Facebook ก็มีหลายกลุ่มแล้วค่ะ คือ มีตั้งแต่กลุ่มที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ลูกนะซึ่งเขาก็เฉพาะเจาะจงลงไปอีกนะว่าจะเป็นพ่อกับลูกสาวหรือลูกชายหรือว่าแม่กับลูกสาวหรือลูกชายคือเขาเฉพาะขนาดนั้นเลยนะ แล้วก็มีกลุ่มที่ support ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างจะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนด้วยกันหรือว่าเป็นคนอื่นในครอบครัวหรือว่าเป็นคู่ครองอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นหัวหน้างานที่เป็น narcissist นะแล้วเราต้องไปทำงานเราต้องไปเจอการถูกทารุณที่ทำงานอะไรประมาณนี้มีกลุ่ม support เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แต่อย่างที่บอกนะที่ไทยก็คือเท่าที่มานารู้เนี่ยไม่มีตรงนี้นะ ปัญหาข้อสุดท้ายค่ะข้อที่6ก็คือเพราะว่าปัญหาทั้ง5ข้อที่มานาพูดมาเนี่ยแหละเลยทำให้คนที่ตกเป็นเหยื่อนะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีที่ไปหลายๆคนยังเชื่ออีกด้วยว่าไม่ว่าอะไรที่ตัวเองเจออยู่จะต้องรับให้ได้ โดยเฉพาะถ้ามาจากพ่อแม่นะคือความเข้าใจเรื่องของ abuse หรือการถูกทารุณโดยเฉพาะ emotional abuse เนี่ยคือการถูกทารุณทางอารมณ์โดยพื้นฐานเนี่ยคนไทยมาเชื่อว่าคนไทยมีไม่เยอะอยู่แล้วคือมีความรู้จำกัดนะมีความเข้าใจที่จำกัด แล้วยิ่งไป overlap กับเรื่องของพ่อแม่ด้วยนี่ยิ่งไม่ต้องคุยค่ะ อย่างยกตัวอย่างเรื่องบูลลี่อย่างเงี้ยก็เป็นหนึ่งใน emotional abuse ใช่ไหมก็เพิ่งจะมาเป็นประเด็นในช่วงหลังนี้เองนะคะที่ ไม่ว่าจะเป็น abuse bully ที่ทำงานหรือที่โรงเรียนหรือว่าในทางโซเชียลมีเดียเนี่ยก็เพิ่งจะมีการมารณรงค์กัน มามีการเผยแพร่ให้เกิดความเข้าใจว่าการทำแบบนี้คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องคือสิ่งที่ไม่ควรทำอะไรประมาณนี้ เพราะอย่างนี้แหละทางออกหรือความช่วยเหลือมันเลยมีจำกัดนะสำหรับคนที่ ตกเป็นเหยื่อเองหรือแม้กระทั่งกับนาร์ซิสซิสต์เองเนี่ย ก็สามารถที่จะได้รับความช่วยเหลือหรือได้รับความเข้าใจตรงนี้เป็นอะไรที่ยากนะคะถ้าเทียบกับประเทศอื่นนะ สำหรับเรื่องเกี่ยวกับโรค NPD แล้วก็สถานการณ์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับโรค NPD ในประเทศไทยเนี่ยมานาก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะคะไว้ในคลิปหน้ามานาจะมาเล่าถึงวิธีการบำบัดรักษาโรค NPD ในประเทศอเมริกานะว่าเขามีวิธีการยังไงบ้างขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ